สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเลยกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการสอนอัพค่าพลังของนักเตะฟีเจอร์ที่มีไม้เปิดอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนหรือว่าแพ็คของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับทุกคนหรือว่าแพ็คนี้เลยนะครับก็ก็จะเป็นฟีเจอร์ของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับทุกคนก็ก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือเพจของ OverTopup นั่นเองนะครับ บริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับผมราคาถูกปลอดภัยและรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับ สาย eFootball หรือ pes สองพันยี่สิบสอง ของเราก็มีนะครับ ราคาทองก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอยากเติมราคาไหนอยากได้ทองเท่าไหร่ก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่แฟนเพจ OverTopup นะครับผมหรือจะเป็น Line at OverTopup ได้เลยนะครับสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ
โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนอัพค่าพลังของฟีเจอร์ในแพ็คนี้นะครับคนหรือว่าแพ็คของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับก็ในคลิปนี้นะครับทุกคนเป็นคิวของลิโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับ หรือว่าเมสซี่ในชุดของปารีสแซงต์แชร์แมงนี่นะครับทุกคนก็เลเวลหนึ่งอยู่ที่ เก้าสิบสามนี่นะครับผมในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ หรือว่าปีกขวานี่นะครับทุกคน ก็ในคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำการสอนอัพคีเลียนเอ็มบัปเป้ไปแล้วนะครับทุกคนและก็คลิปหน้านะครับผมจะให้ผมสอนอัพตั้งแต่คนไหนก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับโอเคก็สำหรับลิโอเนลเมสซี่ทุกคนเลเวลหนึ่งอยู่ที่ เก้าสิบสามนะครับผมเมื่อ อัพเลเวลจนตันนะครับผมบางสื่อบอกว่าจะมีถึง สิบสอง point ทุกคนหรือว่า สิบสอง คะแนนนะครับทุกคนก็ถ้ามี สิบสอง point ทุกคนก็อัพตามนี้ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือช่องละสี่นะครับทุกคนก็ก็คืออัพตามนี้ได้เลยทุกคนช่องละสี่นะครับทุกคนก็รวมๆก็เป็น สี่ สาม สิบสอง ก็คือ สิบสอง point พอดีนะครับทุกคนอัพไปที่รูปกลวยนะทุกคนอัพไปสี่นะครับทุกคนแล้วก็ลูกศรชี้นะครับผมอัพไปสี่แล้วก็ปิดท้ายด้วยรองเท้าสตั๊ดอัพไปสี่นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายเป็นสัญลักษณ์แล้วกันนะครับผมเพราะว่าจะได้อัพเข้าใจง่ายทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับรูปแบบมันเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แล้วนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วทุกคนก็ ถ้ามี สิบสอง point นะครับผมก็อัพไปที่รูปกลวยสี่นะครับผมลูกศรชี้สี่นะครับผมแล้วก็รองเท้าสตั๊ดสี่นี่นะครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับทุกคนรูปกลวยนะครับผมรูปลูกศรนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยรองเท้าสตั๊ดนี่นะครับอัพไปช่องละสี่นะครับทุกคนก็จะครบ สิบสอง point พอดีนะครับจะได้เลโอเนลเมสซี่อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับทุกคนแล้วก็เมื่ออยู่ในค่าทีมที่เหมาะสมนะครับหรือว่า ค่า playstyle ตัน หนึ่งร้อยนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเลยทีนะครับผมสำหรับเลโอเนลเมสซี่แต่บางสื่อก็บอกว่าเลโอเนลเมสซี่จะมีแค่ สิบ point ทุกคนก็ถ้ามีแค่ สิบ point ก็อัพไปตามนี้เลยครับทุกคน Dribbling สี่นะครับผม Dexterity สี่ แล้วก็ Lower Body Stat สองนะครับทุกคนก็จะได้เลโอเนลเมสซี่อยู่ที่ เก้าสิบเก้านะครับทุกคนถ้า มีแค่ สิบ point นะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เลยครับแต่ว่าที่ผมเช็คในเว็บมาทุกคนแล้วก็เช็คจากสื่อต่างประเทศนะครับก็ว่ากันว่าจะมีถึง สิบสอง point นะครับทุกคนก็ถ้ามี สิบสอง point ก็อัพตามนี้ได้เลยทุกคนตามที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับก็จะได้ เลโอเนลเมสซี่ตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเลยทีเดียวนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนก็ใครที่เปิดได้เลโอเนลเมสซี่นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับว่าเลโอเนลเมสซี่นะครับผมมีกี่ point ทุกคนแล้วก็ตันเท่าไหร่กันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับเผื่อว่าสื่อกับในเกมมันไม่ตรงกันนะครับผมเพราะว่าผมเปิดไม่ได้เลโอเนลเมสซี่นะครับทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับก็อย่าลืมเม้นเข้ามาแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปหน้านะผมจะให้ผมสอนอัพคนไหนก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดกันไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
วันนี้ผมมีเพจเติมเกมมาแนะนำนั่นก็คือเพจของ OverTopup นั่นเองนะครับ บริการเติมเกมมากมายหลากหลายเกมนะครับผมราคาถูกปลอดภัยและรวดเร็วทันใจเลยทีเดียวนะครับ สาย eFootball หรือ pes สองพันยี่สิบสอง ของเราก็มีนะครับ ราคาทองก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนอยากเติมราคาไหนอยากได้ทองเท่าไหร่ก็สามารถทักไปสอบถามพูดคุยได้ที่แฟนเพจ OverTopup นะครับผมหรือจะเป็น Line at OverTopup ได้เลยนะครับ สนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.